สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านหัดพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหัวข้อเกี่ยวกับลายมือนะครับผมก็ความรู้เรื่องลายมือ ลายมือผู้หญิงที่ได้สามีอุปถัมภ์ คู่ครองรวยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวให้ดูชีตนะครับผมแต่อันนี้ให้ดูชีตคร่าวๆ จะเป็นแบบนี้อันนี้ความจริงมีเส้นให้ที่ให้ดูเนี่ยประมาณเยอะหน่อยนะครับผมแต่ถ้าคุณมีเส้นอย่างที่ผมให้ดูเนี่ย ทั้งหมด คำนี้คือมีสามีอุปถัมภ์ ทั้งชาติคือแทบไม่ต้องทำงานอะไรคุณก็มีกินมีใช้ทั้งชาติแล้วบางทีรวยเวอร์แบบไม่ต้องอะไรมากเลยถ้ามีคุณมีหมดนี้จริงๆนะ เส้นตามทั้งหมดนี้แต่ถ้าคุณมีแค่เส้นสองเส้นก็ไม่เป็นไรแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งสำหรับคุณผู้หญิงหรือถ้าคุณผู้ชายที่ดูอยู่ก็ได้ เส้นที่สำคัญอันนี้เส้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าคุณมีเส้นอาทิตย์นี่สำคัญมากเส้นอาทิตย์สำหรับผู้หญิงสำคัญมากเลยสำหรับตรงนี้ก็คือเนินศุกร์ เนินศุกร์ทำไมสำคัญเพราะเนินศุกร์คือพลัง ถามว่าผู้หญิงที่จะมีสามีอุปถัมภ์หรือจะเป็นผู้ชายที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินทองอะไรต่างๆก็ได้ ตรงนี้สำคัญมากผมจะบอกว่าผมเคยเขียนในโพสต์หลายๆโพสต์แล้วในเมื่อ แล้วแต่คนจะดูหรือไม่ดูนะจึงบอกว่าตรงนี้สำคัญ ตรงนี้เนินศุกร์เนินศุกร์คือเนินแห่งเพศ เนินแห่ง ความมั่งคั่งเนินแห่งครอบครัวหรือเนินของผู้หญิง ผู้ชายก็ได้ผู้ชายคือพลังทางไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นทางเพศชายอ่ะถ้าผู้หญิงก็พลังด้านเพศหญิงคือหยินและหยาง ผมจะว่าเนินศุกร์ถ้าอันนี้เข้าเรื่องเลยคือถ้าอูมตรงนี้อุ้มแน่นๆเด้งเป็นสปริงแบบกดเข้าไปแล้วปัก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 แน่นปัง หรือบางทีอีกอย่างหนึ่งคือไม่เป็นตาตะแกรงถ้าเป็นตาตะแกรงนั่นคือพลังมันมากเกินก็หมายถึงว่าเจ้าชู้ ผมบอกไว้เลยว่าผู้หญิงคนไหนถ้าไปดูของผู้ชายไม่ใช่ดูนั่นนะคือจะดูเนินสุขของผู้ชายถ้าผู้ชายเนินสุขเป็นตาตะแกรงก็คือเป็นขีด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 ได้เป็นเหมือนตารางหมากฮอต คนคนนั้นผู้ชายคนนั้น ผมเตือนอย่างหนึ่งว่าอย่าทำผัว เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่มักง่ายในกามแล้วค่อนข้างเจ้าชู้ผมให้เป็นความรู้นะแต่เรามาพูดว่าถ้าจะ ดีสำหรับคนผู้หญิง คือผมจะบอกว่าเนินสุขเนี่ยต้องกว้างและอูมรับรองคุณนั่งนับตังค์นั่งนับเงินนั่งนับทองนะครับผมเพราะสามีก็จะดีอุปถัมภ์เลี้ยงดูค้ำจุน อ่ะอย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่ที่แบบว่าค่อยๆแต่งงานไปเก็บก้อนเกลือกัดก้อนเกลือกินแล้วค่อยๆบำรุงฐานะไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดเลยเพราะคุณจะได้สามีเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ แน่นอนสำหรับคนที่มีเนินสุขอุ้มๆแน่นๆเนินสุขคือเนินตรงนี้ต้องเป็นบริเวณกว้างๆแต่อย่าให้เป็นตาตะแกรงนะสำหรับคุณผู้หญิง ก็เหมือนกันอย่าให้เป็นตาตะแกรงเพราะถ้าเป็นตาตะแกรงเนี่ย มันหมายถึงความแตกระแหงความสัมสอน ความอะไรต่างๆพวกนี้ผมพูดประมาณนี้พอในครอบครัวแต่รายละเอียดไม่ขอลงลึกมากเพราะว่าเป็นคำที่ห้ามพูดจึงบอกว่าเนินสุขคือพลังทางเพศพลังไม่ใช่แค่ทางเพศอย่างเดียวคือความร่ำรวยได้ด้วยแต่มันคือความร่ำรวยผมจะบอกว่าทำไมคนจีนสมัยก่อนถึงกินกระเพาะปลาถึงเอายาบำรุงถึงเอาพวกเกี่ยวข้องกับยาอายุวัฒนะสรรหาอะไรพวกนั้นมาถึงบางคนจะบอกว่าสมัยนี้ไม่ต้องกินพวกอะไรแล้วมั้ง แต่จริงๆก็เป็นของจำเป็นเพราะว่าคนจีนสมัยก่อนรู้ว่าการบำรุงธาตุในร่างกายเนี่ยมันจะทำให้ ผมมันจะไม่พูดมากนะเดี๋ยวบางคนไม่เชื่อจะบอกว่าถ้าคุณร่างกายสุขภาพแข็งแรงพลังภายในดีมันจะเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งร่ำรวยและมันบางทีการมัดใจคนการพูดจาอะไรต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดจึงบอกว่า ผีเสื้อขยับปีกคุณรู้จักทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกไหมถ้ามันกระเพื่อมทีหนึ่งทุกอย่างก็จะกระเพื่อมตามจึงบอกว่าตรงนี้คือจุดกระเพื่อมที่สำคัญคือพลังธาตุข้างในของตัวเอง สำคัญที่สุดคือจุดผู้หญิงในด้านนี้ผู้ชายผมจะตัดออกหมดนะผมพูดถึงผู้หญิงเป็นหลัก จึงบอกว่าถ้าเนินสุขกว้างอูมเนินแห่งสตรีและเนินแห่งความร่ำรวย พลังทางเพศพลัง จึงบอกว่าผู้ชายก็ดีได้นะถ้า มันเป็นเนินแห่งผมจะบอกอย่างนี้ว่าเป็นเนินแห่งความมั่งคั่งแต่ผมจะบอกว่าผู้ชายมันดีได้คือมันต่างผู้หญิงอย่างก็คือว่า ผู้ชายเนี่ยไอเนินแห่งความมั่งคั่งตรงนี้คือมันเป็นเนินแห่งการหาเงินเนินแห่งการเกี่ยวภาษีเนินแห่งการอะไรพวกนี้ แต่ว่า มันเท้ามันเกี่ยวความร่ำรวยยังไงก็คือผู้ชายจะหาเงินเก่งผู้ชายจะมีความโรแมนติกผู้ชายจะมีความที่แบบว่า ไอเดียสร้างสรรค์ในการหาเงินและจะหาเงินได้ทีละเป็นกอบเป็นกำแต่ข้อเสียคือ ผู้หญิงเนี่ยมันไม่มีวันหมดถ้าคุณรู้ว่าคุณมีพลังแบบนี้สำหรับผู้หญิงมันจะหาเงินได้แบบ มีวิธีการ และผัวรักผัวหลงอะไรอย่างนี้ดีกว่าผมใช้สรุปคำง่ายๆแต่ถ้าเป็นผู้ชายผมแนะนำอย่ายิงกระสุนเยอะถ้ายิงกระสุนเยอะผู้ชายมีวันเสื่อมไปได้เคยได้ยินไหมว่าผู้ชายยิงออกเป็นผู้ปล่อยออกแต่ผู้หญิงเป็นฝ่ายรับเข้า อันนี้ใครไม่รู้เรื่องศาสตร์จีนอันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าผมจะบอกว่าถ้า ผมใช้คำนี้นะว่าถ้าเนินนี้อูมนะใช้คำนี้ผมสรุปเนินนี้สั้นๆเพราะนี่เป็นอย่างแรกที่ผมจะพูดเลยว่าเนินนี้มันดีจริงๆถ้าเกิดอูมแน่นเป็นสปริงแล้วก็มีเนินกว้างๆสำหรับผู้หญิงก็คือจับเงินจับทองแบบไม่รู้เรื่องเลยแบบว่าเขาจะประดังเงินมาให้ก็คือสามีคุณหรือว่า ผู้ชายต่างก็เทเงินมาให้คุณ จึงบอกว่า ลายมือหูเนี่ยสามีมาทำแน่นอนต้องดูเนินนี้เนินแรกอูมแน่นๆแล้วมาดูอย่างที่สอง อย่างที่สองเนี่ยคือเส้นอุปถัมภ์ พูดถึงสามีอุปถัมภ์ก็ต้องดูเส้นอุปถัมภ์เส้นสีแดงคือสิ่งที่ผมเขียนไว้นะก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือสีแดงที่ผมเขียนไว้ทั้งหมดเลยเห็นไหมว่า ผม โค้งตรงเนินศุกร์เอาไว้ก็คือเนินศุกร์ก็คือเนินทั้งหมดนี้นะครับผมที่ก็อยู่ตรงอุ้งมือตรงนี้นะพอเข้าใจนะ แต่ว่าเรามาดูตรงนี้ตรงนี้ก็คือเส้นอุปถัมภ์เส้นอุปถัมภ์จะเป็นเส้นริ้วๆที่อยู่ในใต้เนินศุกร์ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะเข้าใจนะ เนี่ยเห็นไหมว่าเนินศุกร์มันตรงเนี้ยเส้นยังอยู่ในระหว่างเนินศุกร์อยู่แต่ว่านี่คือเส้นอุปถัมภ์มันอยู่ใต้เนินศุกร์เส้นอุปถัมภ์ผู้ชายเราจะคิดว่าอ้าวผู้ชายมีผู้หญิงอุปถัมภ์มันดูน่าเกลียดหมายถึงว่าต้องให้ผู้หญิงอุปถัมภ์แต่ถ้าผู้หญิงให้ผู้ชายอุปถัมภ์บางทีมันฟังไม่น่าเกลียดไงจึงบอกว่าเส้นอุปถัมภ์มันอยู่เนินศุกร์ก็เพราะว่า ผู้หญิงจะได้รับการอุปถัมภ์มันดีกว่าผู้ชายแต่ผู้ชาย ถ้าเกิดให้ผู้หญิงอุปถัมภ์มันจะเรียกว่านารีอุปถัมภ์ซึ่งตามหลักสากลตามหลัก มนุษย์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าผู้หญิงมีเส้นแบบนี้ เห็นไหมว่ามีเส้นแบบนี้ก็คือเส้นเสริมเส้นอุปถัมภ์ที่มันเป็นริ้วๆๆเหมือนกับเส้นที่แบบขีดขีดขีดใต้เนินศุกร์เนี่ยมันหมายถึง คุณไม่ต้องทำอะไรอะ แต่ว่าคุณต้องดูเส้นอื่นประกอบด้วยนะจึงบอกว่าสามีคุณไม่ปล่อยให้คุณลำบากหรอกยังไงคุณก็สบายชิคๆชิลๆแบบบางทีคุณอาจจะถือกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็เดินไปในห้างพารากอนแล้วก็แบบ ใช้จ่ายเอาเงินมาปึ๊กนึงแล้วก็จ่ายซื้อของฟุ่มเฟือยแพงๆสบายๆชิลๆสามีเลี้ยงไม่ปล่อยให้ลำบากบางทีสามีอาจจะถามคุณเล่นว่าเงินที่ใช้ไปพอไหมหรือถ้าไม่พอเอาเพิ่มอีกได้คุณไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยผมเลี้ยงคุณตลอดแต่คุณมีอยู่หนึ่งอย่าง ก็คือคุณต้องมีลูกล่อลูกชนในการที่แบบว่าจะกล่อมสามีซึ่งคุณมีอยู่แล้วแหละถ้าคุณมีเนี่ยเนินศุกร์เนี่ยกับเส้นอุปถัมภ์เนี่ยเพราะว่าเขาจะหลงคุณหัวปักหัวปั๊มไม่ว่าจะเป็นอาเซียไม่ว่าจะเป็นอันนี้ผมขอพูดเกินไปหน่อยนะอาเซียไม่ว่าอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะหลงคุณหัวปักหัวปั๊มหรือบางทีเป็นแฟนชาวต่างชาติแต่คุณมีโอกาสที่มัดใจเขาได้หรือไม่ต้องทำอะไรเลย หรือคุณแค่เป็นเรื่องพวกนั้นเก่งอย่างเดียวอะไรแล้วแต่ผมไม่เปรียบเทียบหลายอย่างนะแต่คุณก็มัดใจเขาอยู่เขารักคุณหรือบางทีรักแบบแทบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรแต่คุณโชคดีมาก แต่ใครจะมีแต่เรามาดูเส้นต่อไปเส้นเสาเป็นรูปง่าม เส้นเสาเป็นรูปง่ามเส้นเสามันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเส้นเสาก็คือเส้นวาสนานั่นแหละเส้นวาสนาถ้ามาจากเงินจันทร์หมายถึงมีสมบัติกินใช้ตลอดผมจะว่าผู้หญิงจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้เส้นพวกนี้มากกว่าผู้ชายผู้ชายมักจะไม่มีโอกาสมีสิทธิพิเศษแบบนี้เท่าไหร่แต่ผู้หญิงมันมีสิทธิพิเศษแบบนี้ไงเพราะผู้หญิงเป็นเพศอันนี้เราก็รู้อยู่ เส้นเสาเป็นรูปง่ามหมายถึงมีหลักฐานมีหลักทรัพย์มั่นคงมีโอกาสเพียบพร้อมมันหมายถึงว่ามีหลักทรัพย์มั่นคงเพียบพร้อมมันจะต้องเป็นเส้นเป็นรูปหนังติ๊กแบบนี้แบบเหมือนกับเป็นง่ามหนังสติ๊กความจริงข้างหลังผมก็มีนะทำเป็นรูปง่ามหนังติ๊กเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องรางของผมเลยนะครับผมเนี่ยก็คือง่ามหนังติ๊กเป็นเครื่องหมายแห่ง โชคลาภเพราะฉะนั้นถือว่าหาเครื่องรางเป็นรูปหนังติ๊กที่เป็นรูปง่ามหนังติ๊กไม่ใช่ว่าความจริงเครื่องรางหนังติ๊กคุณหามาไว้เก็บไว้สักอันก็ดีเหมือนกันนะเอาทำอะไรก็ได้ที่แบบเอาเหลาไม้เป็นรูปหนังติ๊กก็ได้จะนำโชคให้กับคุณ เนี่ยจึงบอกว่าเนี่ยเห็นไหมว่าเป็นรูปหนังติ๊กเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า เนี่ยเครื่องรางของไอ้ สัญลักษณ์เนี่ยถ้าเส้นวาสนาเข้าใจนะครับว่าเส้นวาสนามันมาจากไหนอยู่ที่เนินไหนถ้าใต้นิ้วกลางนะครับผมแต่บางทีมันขึ้นมาจากตรงนี้ตรงนี้แต่ขอให้มันไปหยุดอยู่ตรงนี้แล้วมันคือเส้นเสานั่นเอง พอเข้าใจนะครับวันนี้จะไม่พูดอะไรมาก ก็คือมีหลักทรัพย์มั่นคงนั่นเองหลักทรัพย์คืออะไรหลักทรัพย์คือพวกที่ดินหลักฐานหลักทรัพย์ เป็นลายหลักทองคำเป็นอะไรก็ได้นะใช้ได้หลายอย่างหุ้นเฮิ่นอะไรพวกนี้ก็ได้หมด และอย่างคือผมจะรีบไปเลยนะ คือ เส้นที่สำคัญคือเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์เนี่ยผมจะบอกว่าผู้หญิงถ้าส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยมันจะตรงข้ามกับเส้นอาทิตย์เพราะว่าเราพูดถึงเนินศุกร์เนินจันทร์เนินอะไรต่างๆที่ว่าผมเคยพูดในคลิปก่อนแต่เราจะมาพูดถึงเส้นอาทิตย์เส้นที่สำคัญถ้าผู้หญิงมีอำนาจในการควบคุมบางคนบอกว่าสามีคอย ควบคุมสามีคอยที่แบบ มีอำนาจอยู่เหนือเพราะเขาต้องให้เงินคุณแต่จริงๆแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคนที่เป็นคนรวยและรู้เรื่องจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าเส้นนี้จริงๆเนี่ยถ้าผู้หญิงคนไหนมีเส้นที่และมีเส้นตามที่ผมพูดเพียบพร้อมเนี่ย จริงๆแล้วจะบอกว่าคุณควบคุมได้อย่างหนึ่งคือควบคุมตัวเองกับควบคุมตัวเขาจริงๆแล้วจะบอกว่าเหมือนกับคุณมัดใจเขาได้เขาไม่มีทางอะไรหรอกและจัดการสิ่งของมรดกอะไรต่างๆคุณจริงๆก็เป็นผู้อยู่เหนือทั้งหมด ต้องดูเส้นอาทิตย์เดี๋ยวผมจะอธิบาย เพราะว่าเส้นอาทิตย์ดูก่อน จริงๆข้างบนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แบบนี้หรือเปล่าข้างบนเป็นรูปง่ามแบบนี้หรือจะเป็นสามง่ามก็ได้นะแล้วแต่ แล้วอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยเป็นรูปฐานตรงนี้นะฐานตรงนี้ต้องเป็นรูปลักษณะฐานความจริงมันก็คือง่ามขึ้นข้างบนแล้วก็ง่ามคว่ำลงมาแต่ถ้าตรงนี้ออกมาเป็น เอียงเข้ามาตรงเนินอังคาร นะครับผมตรงนี้มันไหลเข้ามาเนินอังคารมันจะเป็น เข้ามาจากตรงนี้แบบนี้เข้าใจนะครับผมและตรงนี้ลากยาวลงมาเป็นลากลงมาอีกลงมาถึงตรงนี้เลย ไม่ว่าจะกี่เส้นก็ได้นะ อันนี้พอเข้าใจที่ผมพูดนะหมายถึงรวยง่ายกว่าคนอื่นจะบอกว่าคนอื่นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงจะเป็นพี่น้องคุณจะเป็น เพื่อนคุณที่ว่ารวยกว่าคุณก็ได้ คุณจะถึงเส้นชัยก่อนเพื่อนบางทีเขาทำงานหนักแทบตายเขา ไปต่างประเทศขวนขวายแทบตายแต่คุณนั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านจู่ๆอาจจะมีแม่คุณ เรียกว่าคุมถุงชนก็ได้หรือว่าอะไรก็ตามให้คุณไปแต่งงานกับคนนี้พอแต่งงานคนนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากนี่คือผมพูดความรู้สมัยก่อนนะว่าคุมถุงชน พอแต่งงานปุ๊บรวย แบบพลิกฝ่ามือแล้วสามีก็รักคุณมากเลย เนี่ยแหละจึงบอกว่าทำไมผมจึงบอกว่าเส้นนี้มันคือเส้นที่จะทำให้คุณรวยกว่าคนอื่น เพราะเส้นอาทิตย์เป็นเส้นที่ คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าลำเอียง เช่นแบบว่าพี่น้อง คุณน่าจะได้ดีกว่าพี่น้องไอ้พี่น้องน่าจะได้ดีกว่าคุณเพราะเขาเรียนเก่งกว่าคุณเขาเรียนจบโทเรียนจบด็อกเตอร์แต่คุณอาจจะเรียนไม่จบปวชเลยด้วยซ้ำแต่คุณกลับได้ดีกว่าน้องได้ดีกว่าพี่ มันก็ต้องดูเส้นอาทิตย์เนี่ยแหละเพราะว่าไม่มีใครสู้เส้นอาทิตย์ได้ในระหว่างเส้นทั้งหมดและถ้าเส้นวาสนาลากยาวลงมาแล้วขึ้นเป็นง่ามหนังติ๊กเส้นที่เป็นง่ามหนังติ๊กด้วยและเป็นหลักฐานแบบเป็นฐานนี่ลายาวลงมาแล้วเข้าสู่เนินอังคารด้วยเนี่ย ยังไงนะผมจะบอกว่า เขาเรียกว่าเก่งไม่สู้เฮงเขาเรียกว่าสามีคนอุปถัมภ์เขาจะบอกว่าดวงอะไรที่ดีที่สุดดวงคนอุปถัมภ์ ถ้าผู้ชายยังพอว่าไปอย่างว่าดวงคนอุปถัมภ์มันไม่เร้าใจมันไม่อะไรแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเฮงกับเฮงครับ ผู้หญิงนี่คือถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ชั่วร้ายมากไม่ได้เป็นคนที่ชอบอวดมั่งอวดมีอวดบารมีหรือเป็นคนที่นิสัยเกินเยียวยานะผมจะบอกว่ายังไงผู้หญิงคนนี้ มีวาสนามากใช้คำนี้ แต่คุณจะมีครบหมดทุกเส้นไปเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเส้นสุดท้ายถ้าคุณมีครบขอให้มีเส้น2เส้นก็พอและถ้าเดินสุกอุ้มๆเนี่ยโอเคเลยและถ้ามือสีแดงๆมือสีชมพูละเลือดด้วยเนี่ย เป็นสีชมพูนะเป็นสีชมพูนะหรือละเลือแดงละเลือหรือสีชมพูละเลือดผมจะบอกว่าคุณกำเงินมาใช้แบบไม่มีวันหมดอย่างที่ผมพูดว่าไปสยามพารากอนเอาเงินจ่ายจ่ายจ่ายแบบสบายๆอ่ะใช้คำเนี้ย มีบุญบารมีเก่าและยังคือได้เงินฟุกๆได้ด้วยถามว่าเส้นตรงนี้สำคัญสำหรับคนที่ใครที่ต้องการเงินฟุกๆเงินฟุกๆเรื่องอะไรบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องจากเงินฟุกๆจากสามีแต่เป็นเงินฟุกจากพ่อแม่ที่ได้มาก็ได้บางคนแบบไม่อยากแต่งงาน แต่ว่าอยากอยู่กับพ่อแม่บางทีก็ได้เงินจากพ่อแม่ก้อนนั้นมาอาจจะเป็นเงินจำนวนมหาศาลแต่มันต้องมีทางใดทางนึงที่คุณทำให้ได้เงินมาแหละ ได้เงินจากพ่อแม่ได้เงินมรดกได้เงินมรดกจากสามีหรือบางทีได้ฟุกๆไม่คาดฝันจากทางใดทางหนึ่งเพราะเส้นทิศเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณจะประสบความสำเร็จจากแบบก่อนใครเพื่อนเลยเพราะว่าเส้นเนี้ยสำคัญมากนะถ้าคุณอยากเอาชิงเอาชัยหรือเป็นดาราแนวหน้า เป็นไอดอลแนวหน้า เส้นที่สำคัญมากคือเส้นอาทิตย์แปลว่าถ้าตามภาษาลายมือภาษาโหรเขาเรียกว่าความสำเร็จชิงชัยหรือเขาเรียกว่าแสงสว่าง เนี่ยจากพ่อจากแม่หรือสามีบ่อยๆ เนี่ยได้เงินฟุกๆคุณจะได้โชคลาภฟุกๆบ่อยๆรวมถึงในการเล่นลอตโต้อะไรพวกนั้นด้วยอีกอย่างหนึ่งคือมรดก ก็จะได้แบบง่ายๆชิวๆเลยแบบที่พี่น้องคนอื่นคนควายกันแทบตายแล้วคุณได้สบายๆนั่นแหละคือเส้นอาทิตย์ และเส้นอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นพุธ เส้นนี้ถามว่าถ้าคุณไม่มีเส้นพวกนี้เลยแต่ต้องมีสักเส้นนะผมแนะนำนะต้องมีสักเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นอาทิตย์เส้นวาสนาเส้นวาสนาผมไม่ได้เขียนลากลงมานะแต่ผมเขียนให้เห็นถึงปลายอันนี้แค่สำคัญสำคัญพอแล้วก็เส้นตรงนี้เส้นศุกร์เอ้ยเนินศุกร์เนินศุกร์ตรงนี้เป็นเนินนั้นแล้วก็มีเส้นอุปถัมภ์ แต่ตรงนี้คือเส้นพุธถ้าเส้นพุธเป็นขีดขีดขีดลงมาจำไว้ว่าเส้นที่ดีไม่ต้องเป็นเส้นหยาบเส้นที่ดีต้องเป็นเส้นลึกคมชัดสวยละเอียดและชัดเจน ถ้าเส้นพุธเป็นเส้นขาดลงเป็นเส้น สวยๆลากหลายๆเส้นชัดเจน ความจริงเส้นพุธที่ไม่ดีคือเส้นพุธที่หยาบหรือมากจนเกินไปถ้ามันมีสัก3เส้น4เส้นออกมาสวยๆชัดเจนเนี่ย มันหมายถึงวาทศิลป์ในการพูด ผมจะบอกว่าบางคนนะผู้หญิงบางคนผมเห็นกับตาเลยนะ พูดเก่งมากพูดเป็นต่อยหอยแต่ไม่ใช่ต่อยหอยแบบไร้สาระคือพูดเก่ง พอเจอผมขอปิดบังชื่อนะแต่คนนี้เป็นคนระดับใหญ่โต เป็นนักการเมืองด้วยเขาสามารถมัดใจได้ที่นี่คนเอ้ยไม่ใช่นักการเมืองเป็นเจ้าสัว มัดใจได้ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยแต่เป็นลูกคุณหนู แต่ว่าก็อายุมากกว่าผมคือระดับแบบคุณนายอาซอแล้วล่ะ คือจะบอกว่ามัดใจเขาได้แต่ตอนนี้เขาเป็นคนมีชื่อเสียงในบ้านเมืองอ่ะใช้คำนี้ มีวาทศิลป์ในการพูดจาแล้วพอพูดกับคนอื่นก็มีวิธีพูดมีวิธีการ เจรจาที่ดีนั่นแหละคือเขาต้องมีเส้นพุทธที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเส้นอื่นอาจจะมีสักเส้นหนึ่งไม่มีสักอะไรยังไงแต่ถ้าคุณมีวาทศิลป์ในการพูดคุณไปที่ไหนคุณก็เอาตัวรอดได้เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าคุณก็มัดใจสามีได้เพราะเส้นพุทธจึงบอกว่าถ้าคุณมีหมดนี่เลยนะยังไงคุณมีสามีประจำแน่นอน และได้คู่ครองรวยแน่นอนบางทีคู่ครองอาจจะ perfect เลิศเลอหรือบางทีก็ยอมถวายทั้งกายทั้งใจให้กับคุณเลยก็ได้และที่แน่ๆคือมีตังค์นั่งนับเงินใช้หรือแทบไม่ต้องทำงานอะไรเลยแต่ถ้าคุณอยากจะทำงั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งเพราะไม่อยากให้ชีวิตไร้ค่าสูญค่านั่นอีกเรื่องหนึ่งจบไปแล้วสำหรับการทำนาย ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมนะครับผมเป็นโค้ชส่วนตัว ก็เป็นการหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีมา tharush256 <coughs> ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ID tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ID นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA เป็นลิงก์ส่วนตัว เป็นลิงก์นะครับผมเป็นลิงก์ใต้ข้อความด้านล่างคลิปด้านล่าง Line OA นะครับผม กับ Line tharush256เวลาดูผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์พิมพ์ตรงไป เวลาดูผมอาจจะ อัดเสียงส่งไปหรือจะให้ โทรไลน์ไปก็ได้ มี2แบบนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากให้ผมโทรไลน์ก็จะเสียสิทธิ์ในการโทรไลน์ให้ผมอัดเสียงส่งไปอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ ไปดูพี่ก็บอกไปแล้วนี่คือวิธีการดูทางออนไลน์เราออนไลน์มีลายมือพี่4นะครับผม2แบบ นะครับ ก็ดู speakerphone ส่วนตัวไปทางโทรไลน์นะครับผม มี Line OA กับ Line tharush256 Line ดีนะครับผม มีอีกวิธีหนึ่งที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำนักงานแบบดูสดๆดูผ่านดูแบบเห็นหน้ากันตัวเป็นๆแบบว่าเห็นตัวเป็นตัวจริงเลยที่สำนักงานก็ขอรายชื่อขอที่อยู่มาได้นะหากใครต้องการมาที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่แบบยาวๆกันที่สำนักงานกับแบบลายมือพี่ซีจำกัดระยะชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานแบบธรรมดามีแบบ VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงานมาได้นะครับผมขอรายชื่อขอที่อยู่มาได้ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่ส่งมาเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจนะครับผมกด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดีนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ